ตัวนี้เป็น MK48 งานค่าย VFC เป็น BB กัน แล้วก็ตัวนี้เป็น magazine แบบที่ใช้ไฟฟ้า ตัวปืนจะมีน้ำหนักประมาณ 4-5 กิโล ปืนยิงได้แค่ระบบ auto จะไม่มี semi-auto แบตเตอรี่ใส่ที่พานท้ายนะครับ ดึงขึ้นมาบิดมาหน่อยนึง จะเห็นได้ว่าเขาจะมีสายสำหรับใส่แบตอยู่ วิธีการใส่ magazine บีบเข้าหากันแล้วก็ดันขึ้น เปิดขึ้นมาอย่างนี้เลย สไลด์เข้าหากัน อันนี้คือเส้นกระสุนให้เราเอามาเกี่ยวกับช่องตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ กระสุน dummy ตัวนี้เกี่ยวค้ำกับเสาค้ำนี้ไว้นะครับเขาให้มันตรงล็อกเลยปึ๊บแล้วก็ปิดลงเดี๋ยวผมจะทดสอบความเร็วให้ดูนะครับ 416 397 ก็เฉลี่ยประมาณ 400 นะครับ ลองปืน ก็ยิงสนุกมากครับ ถือว่าเป็นปืนที่สะสมก็ได้ เพราะว่าได้เรื่องของงานลิขสิทธิ์ แล้วก็ใช้งานในสนามหรือว่าตามอีเวนต์ milsim ใหญ่ๆ ก็ใช้ได้สำหรับตัว MK48 Mod 1 ของค่าย VFC นะครับ หากสนใจก็ติดต่อมาที่ร้าน เดอะวันบีบีกัน นะครับ